สวัสดีค่ะวันนี้ขอพาทุกคนมาชมรถ SUV สุดแกร่งที่ทั้งรอทั้งพร้อมลุยในทุกเส้นทาง c h e v r o l e t Trailblazer 2.5 LTZ ปี2019คันนี้เป็นรุ่นท็อป LTZ ขับ2ดีเซล2.5เทอร์โบขับขี่นุ่มหนึบช่วงล่างแน่นมากค่ะออกแบบมาเพื่อความสบายทั้งในเมืองและลุยทางไกล เลขไม่แท้8ปด0 0กิโลเมตรได้รถมือหนึ่งออกป้ายแดงมาเลยไม่ใช่รถประมูลเจ้าของเดิมดูแลดีมากมีชุดแต่งรอบคันเพิ่มความดุดันลงตัวดันในห้องโดยสารกว้างขวางบกหนังแท้ปรับไฟฟ้าระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับแอป l e c a r p า a y กล้องหลังเซ็นเซอร์รอบคันครบพร้อมระบบความปลอดภัยจัดเต็ม และที่สำคัญราคารถใหม่รุ่นนี้เมื่อปี2019อยู่ที่1,398,000บาทแต่วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาสุดคุ้มถูกลงกว่าครึ่งล้านเรียกได้ว่าประหยัดเงินไปได้หลายแสนได้รถคันใหญ่สมรรถนะครบพร้อมใช้ทันทีถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ทั้งแกร่งทนทรงคุณค่า เชฟโรเลต t ทรลเบลเซอร์ ette, คันนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดค่ะสนใจลองขับหรือสอบถามเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะคะรีบก่อนมีคนจองติดต่อนนิค061274444และน้ำฝน068123444ชมรถได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5